สำหรับเนื้อหาในเวิร์กช็อปนะคะก็จะมี เนื้อหาเกี่ยวกับการ ชำระพลังงานลบ ซึ่งก็มีด้วยกันหลายวิธี วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการทำ grounding หรือว่าการเดินที่สนามนะคะวิธีที่2ก็คืออาจจะใช้น้ำเกลือนะคะวิธีที่3อาจจะใช้ในเรื่องของเสียงบำบัด แล้วก็วิธีที่4นะคะก็อาจจะใช้ในเรื่องของกลิ่น ส่วนวิธีสุดท้ายที่เราจะแนะนำแล้วก็จะมีเวิร์กช็อปกันนะคะก็คือการใช้หินคริสตัลนะคะ ซึ่งหินคริสตัลที่จะแนะนำในวันนี้นะคะจะมีด้วยกัน2ส่วนนะคะก็คือส่วนที่เรียกว่า smoke quartz และ หินที่เรียกว่า black tourmaline ก็ขอไปที่ตัวแรกก่อนนะคะตัวแรกเนี่ยก็คือหิน smoke quartz ก็จะมีด้วยกันหลายฟอร์ม อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นฟอร์มที่เป็นดิบนะคะส่วนนี้ก็คือเป็นฟอร์มที่เราได้รับการเจียแล้วนะคะก็จะมีความเงาใสแต่ที่แนะนำก็จะแนะนำแบบดิบเพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการ เคลียร์คลายพลังงานลบได้ดี นะคะซึ่งคุณสมบัติของหิน smoke quartz นะคะก็คือ ในเรื่องของการทำ grounding ก็คือเอาพลังงานลบเนี่ยค่ะลงสู่พื้นดินนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะสำหรับคนที่มีความในเรื่องของการเคลียร์ในเรื่องของจิตคนที่มีความคิดลบหรือคิดวนไปวนมานะคะในหัวมีแต่ความคิดตัว smoke quartz ก็จะช่วยในการเคลียร์คลายในเรื่องของความคิดได้แล้วก็สำหรับคนที่อาจจะ มีได้รับนะคะการบำบัดด้วยรังสี นะคะเช่นเป็นน้องมะอันนี้ก็จะช่วยในการขจัดรังสีที่ตกค้างในร่างกายได้ สำหรับหินตัวที่2นะคะที่ช่วยในเรื่องของการขจัดพลังงานลบนะคะก็คือหินที่เรียกว่าหิน black tourmaline หรือหินไหมดำซึ่งลักษณะของเขาอะค่ะก็จะมีลักษณะสีดำสนิทแล้วก็เป็นลายเส้นๆนะคะลักษณะคล้ายๆถ่านแต่ไม่ใช่นะคะ ซึ่งคุณสมบัติเด่นของเขาก็คือในเรื่องของการปกป้องคุ้มครองแล้วก็ขจัดพลังงานลบหรือความคิดลบหรือสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ไม่เป็นมงคลนอกจากนี้นะคะก็ยังเสริมในเรื่องของความแข็งแกร่งนะคะทางด้านร่างกายและก็จิตใจ จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นหินที่เป็น smoke quartz หรือหินที่เป็น black tourmaline ก็จะมีลักษณะเป็นสีเข้มสีดำเนื่องจากว่าเขาเกิดจากใต้ดินเพราะฉะนั้นก็จะมีคุณสมบัติในการที่ดึงพลังงานลงดินได้ดี นะคะ ในเวิร์กช็อปนะคะนอกจากหินสองชนิดที่เราแนะนำไปแล้วนะคะก็จะมีหินอีก2ชนิดที่เราจะแนะนำที่เกี่ยวกับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ ตัวแรกอะค่ะก็คือหินที่เรียกว่าซิตรินนะคะ ก็จะมี2ฟอร์มที่จะนำโชว์ให้ดูนะคะก็คือประเภทแรกเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นลักษณะที่เป็นดิบ แล้วก็หินซิตรินดิบที่ดีนะคะ ก็จะต้องมีแง่งแบบนี้นะคะ ยอดแบบนี้เยอะๆ แล้วก็จะสังเกตว่าในยอดนะคะ ก็จะมีเหมือนซ้อนตัวสีดำๆซ้อนอยู่เป็นเหมือนกับทรงพีระมิดซ้อนอยู่ข้างใน อันนี้ค่ะจะเป็นหินที่มีลักษณะที่ดีมาก ค่ะ ส่วนบางครั้งเนี่ยค่ะเพื่อง่ายต่อการพกพา ก็อาจจะมีการทำหินเป็นลักษณะเป็นลูกแก้วแล้วก็ร้อยเป็นกำไลนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าหินนอกจากตัวซิตรินแล้วนะคะก็จะมีหินประเภทอื่นที่ช่วยเสริมในเรื่องของความมั่งคั่ง ก็จะได้ รับความรู้เพิ่มเติมในเวิร์กช็อปซึ่งคุณสมบัติของหินซิตรินนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการดึงดูดเงินทองนะคะ แล้วก็โชคลาภแล้วก็ความสำเร็จค่ะ ส่วนหินอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีความเงานะคะ อันนี้ก็คือหินที่เรียกว่าหินไพไลท์หรือหินทองคำแห่งความมั่งคั่ง ก็จะมี 2 ฟอร์มที่เอามาโชว์วันนี้นะคะ ก็คือฟอร์มแรกก็เป็นลักษณะดิบ นะคะ ก็จะมีสีลักษณะกึ่งทองกึ่งเงิน ถ้าหินที่ดีก็จะมีลักษณะแวววาวนะคะเห็นแล้วก็เล่นแสง อันนี้จะเป็นลักษณะที่ดีแล้วก็เหมือนจะ มีรูพุนอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็เพื่อสะดวกในการพกพาก็จะอาจเป็นลักษณะการเจียนะคะเป็นกลมๆแล้วก็ร้อยเป็นกำไลอันนี้ก็จะเป็นหินไพไลท์ซึ่งคุณสมบัติเด่นของเขานะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ เพิ่มความมั่นใจ แล้วก็ปกป้องพลังงานลบที่อาจจะมาขัดขวางความมั่งคั่งร่ำรวยของเรานะคะ นอกจากหิน 2 ชนิดนี้แล้วนะคะ ในเวิร์กช็อปเราจะแนะนำหิน มากกว่านี้ที่เกี่ยวกับความมั่งคั่งยังไงก็ เข้ามาร่วมเวิร์กช็อปเพื่อติดตามนะคะกันในวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายนนี้นะคะ